สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้มาพบกับหมอทิพย์ในช่วงอวดไพ่ค่ะเพื่อนๆเน่ได้ไปช็อปไพ่มาใหม่นี่ทำตามคำสัญญานะคะ นี่ก็มาเดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะคะ มาอวดให้ดูว่าไพ่นี้มีอะไรบ้างซื้อจากเพจนี้นะคะเพื่อนๆหมอดูโคการ์ดนะคะ หมอคริสนะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ เข้าไปในเพจนี้ได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่านะคะ กล่องก็ packing มาค่อนข้างที่จะดีนะคะเพื่อนๆ มาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า เปิดกล่องพร้อมกันเลยนะคะ นี่ โอ้ packing มาดีมากค่ะทุกคน ห่อมาดีมากเลย แน่นหนามากเลยค่ะ แน่ นี่ สีโปรดของหมอทิพย์เลยนะคะ แน่ นี่ ร้อยแปดจูเดลี่นะคะ เป็นไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle Card คือสวยมากสีเนี่ย คือแบบทิพย์ชอบมากเลยค่ะ กับหัวนะคะ นี่จะประมาณนี้ค่ะ กล่องแข็งแรงมากนะคะ แล้วซีลกล่องมาด้วยนะคะ packing มาดีมากเลย สี <laughs> สีโปรดอดไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็ไพ่น่ารักมาก เดี๋ยวมาดูของข้างในกันนะคะ ว่าไพ่ข้างในจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน ฝากล่องเปิดแบบนี้นะคะ นี่ สีสัน โอ้ใจละลาย สวยมากค่ะ <laughs> ถูกใจหมอทิพย์นะ <laughs> นี่ข้างใน ประมาณนี้นะคะ ขอบไม่มีสีนะคะ เป็นขอบสีขาว ไพ่ไพ่กระทัดรัดนะคะ ไพ่แบบ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ เหมาะแก่การพกพาได้สะดวก แล้วข้างหลังจะเป็นรูปแบบนี้ ไพ่เป็นไพ่กระดาษอย่างดีนะคะ เป็นไพ่มันแบบนี้นะคะ สีสันสวยมาก นี่ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงฝนตกนะคะ เพื่อนๆที่แรกทิพย์ก็กะว่าจะมาไลฟ์สดหยอกเพื่อนๆ <laughs> นะคะกับปรากฏว่าฝนก็ตกนะคะ ทิพย์ก็เลยอัดเป็นคลิปให้ดีกว่า นี่ โชว์ skill ไพ่อาจจะแบบเยอะมากนะคะ ทิพย์อาจจะแบบอ่านไม่ได้ทุกใบภาวนานะคะ สวยมากค่ะทุกคน โอบอุ้ม น่ารักมาก อบอุ่น <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ สีเขาจะเป็นหวานๆ สีน่ารักน่ารัก แล้วไพ่อ่ะ อ่านง่ายนะคะ คือบอกเลยว่าถ้าเกิดใครที่เริ่มต้นการดูดวงดูไพ่หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ รีบไปช็อปรีบไปหาซื้อกันเลย เพราะว่าไพ่อ่านง่าย แล้วก็ตีความหมายง่ายๆด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ อีกอย่างหนึ่งครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ อ่านได้ง่ายๆ ความสำเร็จ เห็นไหมคะ ภาพก็จะแบบชัดเจน แล้วสีคือแบบ หวานๆนะคะ สีไม่แบบไม่แจ๊ดจนเกินไป แล้วข้างหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ นักบวชนะคะ คือตอบโจทย์ได้เลยอะนะคะ ง่ายๆ นี่ แต่งงานนะคะ ไหนใครอยากแต่งงานคอมเมนต์มา <laughs> เดี๋ยวแม่หมอจะไปคอมเมนต์ก่อนนะ <laughs> ยานพาหนะ อดไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็คือบริวารน่ารักน้องหมาน้องแมวเราเป็นทาส <laughs> เราเป็นบริวารของหมาแมวนั่นแหละนะ <laughs> หลีกเลี่ยงซะไม่ได้ทีเดียวนะคะ ไม่มีสัญญาณนะคะ เห็นไหมคะ ภาพแบบดูง่ายมาก และภาพสวยมาก คือเป็นภาพง่ายๆนะคะ แต่ว่าคือแบบมีมีเสน่ห์อ่านง่ายอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมอทิพย์เองนะ <laughs> ทุกคนใครอยากดูดวงส่วนตัวทักหมอทิพย์มานะคะนี่ ตัดสินนะคะ เมื่อกี้นี้โชคชะตานะคะ อันนี้ก็ตัดสินนะคะ ความยุติธรรม ไหนใครอยากได้ความยุติธรรมบ้างยกมือขึ้นนะคะ จำคุกเอา <laughs> หวานนี่นะ <laughs> มาต่อกันค่ะ จากรานะคะ อาจจะแบบพลัดพรากแบบจากไปลงไปเรียน หรือไม่ก็บางทีอาจจะแบบไม่จากเป็นก็จากตายก็ได้เนาะทำนองเนี้ย เนี่ยทิพย์ก็ชอบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแล้วมันตายแล้วก็แบบเสียใจตามมันเนี้ย จักระ ชักใย ง่ายมากค่ะทุกคนอ่านง่ายแล้วไปความหมายได้ง่ายๆด้วยภัยธรรมชาติ ชอบที่สีหวานๆนะคะ ขอพร รางสังหรณ์ ภาคภูมิใจค่ะ ความทรงจำ ไร้พรมแดน อยู่ข้ามทวีปข้ามโลก <laughs> ปล่อยใจนะคะ ปล่อยใจไป ปล่อยวางก็ได้นะคะ <laughs> นอกใจอะ <laughs> มีความซุบซิบนินทาวันเนี้ย <laughs> ซุบซิบกระซิบกระซาบนะคะ ซ่อม ซ่อมบำรุงค่ะ เก็บออม ผลประโยชน์แอบแฝง จมูกพินอคคิโอ <laughs> ยื่นออกมานะ <laughs> รอคอย นานแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมาสักที <laughs> เปิดโลกกว้าง เฮ้ย <laughs> เออ จะดัง <laughs> เฮ้ย โกรธ แร้นแค้น คือไพ่เยอะมากค่ะทุกคน เยอะมาก คุ้มค่าแก่ราคามากมายนะคะ ติดขัด นี้ราคาสำรับละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เพื่อนๆ จาก หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท เพื่อนๆรีบไปช็อปกันนะคะ ป้องกันนะคะ ปรับแก้ เสริม <laughs> เสริมใบหน้า เสริมเติมแต่ง งอน แท้งบุตร แตกหักเสียหาย คิดสั้น <laughs> คิดยาวๆนะคะ <laughs> อย่าคิดสั้นนะคะ ทดลอง จะเป็นหมอทิพย์นี่แหละ ทดลองระเบิดตุ้มตามเนี่ย <laughs> ปวดคอปวดหลัง <laughs> แรงกดดัน ข้ามอุปสรรค ประกาศ โอเคเลย โอเค ออกกำลังกาย กล้ามค่ะกล้าม <laughs> หมอที่แพ้กล้ามนะ <laughs> เห็นกล้ามไม่ได้นะ ใจละลายนะคะ ข่มเหง <laughs> ไอ้ใครถูกข่มเหงบอกหมอทิพย์มาเดี๋ยวหมอทิพย์จะไปหัวเราะใส่ให้มันหายโกรธ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ เร่งรีบ ความร่วมมือ ปฏิเสธ ขอโทษ ดูน่าเศร้าๆนะคะ ฟุ่มเฟือย <laughs> เกินไม่เข้าขายไม่ออก <laughs> เสนอความคิด แนวทาง โชคลาภ ผลผลิต หลับฝันดี ครอบครัว น่ารักมากเลยค่ะ <laughs> สบายใจ สมัครงาน สถานการณ์คับขัน เพาะปลูก รายจ่าย <laughs> โอ้ยาวเหยียด <laughs> เหมือนแม่หมอเลยนะคะ ฝึกหัดค่ะ บำบัด ยอมแพ้ ยกธงขาวเลยทีเดียว เป้าหมาย ข่าวสาร คะนึงหา บาดเจ็บ ประท้วง สว ระเบิดมา <laughs> เอาตัวรอด ขอบคุณ คุณจากใจเลยทีเดียวนะคะ สิ่งลี้ลับ ฝนมาอีกแล้วรอบแล้วค่ะ อาจจะเสียงดังมากนะคะ หลอกลวง วิงเวียน ผีอำ <laughs> นอนหลับผีอำนะ <laughs> น่า น่าใส่ใจนะคะ น่าสนใจ น่าใส่ใจ น่าสนใจนะคะ ไอเดีย พอดีที่มองจากทางนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยชัด ของขวัญ อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ ของขวัญเริ่ม สับสน ตารางงาน งานร้นมือ แบกใหญ่เลยนะคะ เกิดนะคะ หลงตัวเอง <laughs> หลงตัวเอง <laughs> ร้องเป็นเพลงนะคะ จิตอาสา ภูมิแพ้ เฮฮาปาร์ตี้ ตรวจเช็คสุขภาพนะคะ อุบัติเหตุ แย่งชิง เลือกสรร กลั่นแกล้ง วัยเกษียณ อยู่ด้วยกันแบบโอ้ happy มากเลยนะคะ น่ารักมากเลย ทรัพย์สมบัติ โจรกรรม บังคับยัดเยียด holiday บ้านแสนสุข ชำระล้าง ช่วยเหลือ ลงไม้ลงมือ <laughs> ยิ้มหัวกันแล้วอีนาทีนี้ <laughs> ป่วย <laughs> ตั้งครรภ์ ใฝ่รู้ เยี่ยมเยียน หลุดพ้นหมดแล้วค่ะเพื่อนๆร้อยแปดใบคือไพ่เขาอ่านง่าย และเป็นที่สำคัญคือเป็นภาษาไทยนะคะ คือคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเหมือนหมอทิพย์เนี่ยนะคะ ก็เนี่ยสบายเลยแล้วดูไพ่แบบง่ายนะคะ แล้วก็สีสันแบบคือดีงามมากอะนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่อยากได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบอะบอกเลยว่า คุ้มค่ามากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะทิ้งลิงก์เพจทางเพจไว้ให้นะคะ ในใต้คำอธิบายนะคะ โอเควันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบการอวดไพ่ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> ฝนก็ตกนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเลยอะนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ love love นะคะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวจะมาอ่านไพ่ให้ดูกัน บ๊ายบายค่ะ วันนี้มาอวด แน่